หลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา สุดยอดแห่งพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างเครื่องรางเสือหรือเสืออาคมที่มีประสบการณ์อันลือลั่นในพื้นที่ มีเรื่องเล่าขานกันไม่รู้จบ เพราะผู้ที่พบประสบการณ์ตรงมีมากมายต่างก็นำมาเล่าให้คนใกล้ชิดฟัง แล้วก็นำไปถ่ายทอดต่อๆกันไปในวงกว้าง ตอนนี้เครื่องรางเสือหรือเสืออาคมทุกรุ่นของหลวงพ่อสุพจน์ไม่ค่อยจะมีให้เห็นแล้ว เพราะผู้คนในท้องที่เล่นกันแรงเก็บเงียบด้วยประสบการณ์ที่โชคโชน ครั้งนี้หลวงพ่อสุพจน์ท่านได้จัดสร้างเครื่องรางเสือหรือเสืออาคมขึ้นมาอีกครั้งพุทธคุณดีครบเครื่อง หลวงพ่อสุพจน์ท่านได้ปลุกเสกบรรจุพลังพระพุทธคุณให้เต็มที่ พุทธคุณเครื่องรางเสือหรือเสืออาคมหลวงพ่อสุพจน์ วัดห้วงพัฒนา ดีทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ป้องกันภัยภยันตราย โชคลาภค้าขาย เมตตามหานิยม มหาอำนาจ ใครชอบเครื่องรางประเภทเสือหรือเสืออาคมแนะนำให้เช่าบูชาครับ เป็นสุดยอดของดี